วันนี้มารีวิวเครื่องทดสอบแบตอีกตัวหนึ่งนี่ ตัวนี้ตัวนี้อันนี้ตัวเก่าที่คราวที่แล้ว อันนี้เบื่อละเปลี่ยนละ คราวนี้มานี่เป็นเครื่องนี้มั่ง เป็นเครื่องชาร์จที่สามารถทดสอบแบตเตอรี่ได้ อ่านี่อย่างอันนี้แบตหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ก็เป็นเครื่องชาร์จปกติแต่นี่จะมีโหมดทดสอบแบต ก็สามารถเปลี่ยนโหมดได้ ไง cap test ก็จะชาร์จให้เต็ม แล้วก็ดูดออกเหมือนเครื่อง ก็จะเหมือนเครื่องนี้เลย ใช้งานก็ คล้ายๆกัน มีโหมดให้เลือกเหมือนกันเลย แต่อันนี้จะสำหรับ ที่เป็นถ่านจะสะดวกสำหรับถ่าน แต่ข้อดีเครื่องนี้คือถ่านอะไรก็ได้ นี่ถ่านอย่างนี้ก็ได้ถ่าน เอ เอ alkaline ชาร์จได้ก็ชาร์จได้ test ได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเป็น ตระกูลลิเธียม นิกเกิลก็ได้ เนี่ย ตัวนี้จะดีหน่อย ได้ทุกแบบ ถ่านแบบเก่าก็ test ได้พวกอย่างนี้ก็ใช้ทดสอบได้ ว่าได้ความจุตามที่มันบอกหรือเปล่า อันนี้แปดร้อย แต่อันนี้ test ได้ไม่กี่ร้อยแล้วเพราะเก่าแล้ว ถ้าพวกนี้เนี่ยซื้อมาของแท้ ของแท้มันจะระบุพันเก้า เคย test แล้วก็ได้ตรงตามค่าของมันพอดี แต่พวกถ่านก๊อป ถ่านก๊อปเขียนบางทีเขียนมา สามพัน เลยด้วยซ้ำ แต่ test ออกมาไม่เคยเกินพันสักที อันนี้ของก๊อป เขียนมาเซเวอร์เลย สี่พันหก แต่ test ได้ไม่เกินพัน
เอาไหนลอง test ดูซิ
ก็หลายเป็นชั่วโมงนาน
อ๋อโอเคนานใช่ไหม
ถ้าถ่านพวกนี้จะ test ช้า ช้ากว่าพวกลิเธียมอีกเพราะเวลาชาร์จมันชาร์จช้า อันนี้ก็ test มาแล้ว อันนี้มี สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ ซื้อมาก็ สองพันห้าร้อย นี่ใช้ไปแล้ว ก็ยังไม่ตกเลย สองพันห้าร้อย ข้อนี้ก็โอเค อันนี้ก็ประกอบใช้กับสว่านไปหลายตัวแล้ว ก็โอเค กำลังก็ดี ไม่ตก ยี่ห้อนี้ก็ใช้ได้ นี่เอาคาไลลองซื้อมาลอง ก็สามารถชาร์จได้เหมือนกันเครื่องนี้ ทั้งชาร์จทั้ง test ได้ แต่ส่วนใหญ่ถ่านพวกนี้มิลลิแอมป์น้อย ไม่เกินพัน หลักร้อย แต่ถ้าจะใช้เป็นหลักพันก็ต้องหาพวกเนี่ยของแท้ หนัก คนละน้ำหนักเลย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้